เมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกนะครับ เนื่องจากว่าจู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยสีหนาทเนี่ยก็ขอลงฉุกเฉินเนื่องจากมีสัญญาณเตือนเกิดขึ้น แล้วลงที่ไหนครับ ลงกลางทุ่งนาของชาวบ้านเลยครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายวานนี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์รุ่นเบล 212 ของหน่วยเฉพาะกิจสีหนาทครับขอลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่นาข้าวของชาวบ้าน ซึ่งที่เห็นในภาพก็คือชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวอยู่เลยนะครับ ในพื้นที่ห้วยต้นนุ่นที่แม่เงาขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วนสาเหตุก็คือทางนักบินของหน่วยเฉพาะกิจสีหนาทเนี่ยมีการแจ้งว่า ขณะที่กำลังบินปฏิบัติหน้าที่บินสนับสนุนหน่วยทหารตามวงรอบอยู่ ระหว่างมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สะเรียงครับ มันมีสัญญาณเตือน Master Caution ขึ้นมากระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บครับเพื่อความปลอดภัยครับ จากนั้นเนี่ยมีเรื่องของความแรงดันน้ำมันนะครับตัวเกณฑ์เนี่ยมันมีการขยับลงมาคือระดับเนี่ยมันตกต่ำกว่าทั่วๆไปตามปกตินะครับ แล้วก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง หากปล่อยให้บินต่อไปแบบนี้อาจจะเกิดเหตุได้นะครับ นักบินตัดสินใจปฏิบัติการตามกฎการบินก็คือ ต้องรีบหาจุดลงจอดนะครับ ซึ่งก็เลยเลือกใช้เป็นทุ่งนาแห่งนี้ เนื่องจากว่าพอดูลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นโซนที่มีการเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็เรียบปลอดภัยนะครับ จากนั้นก็ลงจอดอย่างปลอดภัย แล้วก็มีการจ้างในส่วนของช่างนะครับเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ผ่านไปเกือบ 5 ชั่วโมง ในขณะที่ชาวบ้านก็มาดูกันว่า เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับ สุดท้ายพอเกือบ5 ชั่วโมง แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักบินก็นำเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว กลับที่ตั้งอย่างปลอดภัยนะครับ เบื้องต้นสำหรับภารกิจของเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบล 212 ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็มีหลากหลายภารกิจด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงสิ่งของยุทโธภัณฑ์ทางทหาร ให้แก่หน่วยทหารที่ประจำการตามฐานที่มั่นตามแนวชายแดน ช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเกิดเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นตามเส้นทางเข้าไปยังหมู่บ้านตามแนวชายเขาต่างๆ หากเส้นทางถูกตัดขาดเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แหละครับจะช่วยในการสนับสนุน รวมถึงมีการช่วยนำทีมกู้ชีพฉุกเฉิน Sky Doctor บินรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปรักษา โดยการช่วยเหลือเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องและเป็นปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ